สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเด่น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัย เรานี้ควรสร้างเมืองกิจขยามเยียดไม่ยอมให้
ว่า เอาถุงเท้ามาโฆษณา
อ๋อ
<laughs> คุณจำได้ <laughs> บ้านรั้วสีชมพูฟ้าครับ จะเป็นบ้านใครไม่ได้นอกจากบ้านคุณครูสวนกุหลาบ วันนี้เรามาปิดทองที่บ้านคุณครูรุจิกาครับ สวัสดีครับครับ ทำไมที่มาของโครงการวันนี้คือ อา <laughs> จารย์อยากปิดทองเหรอ
ใช่ค่ะ อาจารย์รุจิกาท่านอยากปิดทองพระองค์นี้ ให้ครูอะเอาไปปิดทองให้ครูก็นึกถึงแก้วว่าแก้วทำซ่อมพระเนี่ยองค์เนี้ย
อืม <laughs> เอาองค์เล็กอ๋อ
องค์เล็กเท่านี้เอง
แต่ผมมีองค์ใหญ่มาให้ครูด้วยให้ครูได้ปิด
แล้ว ค่ะเออดีค่ะดีก็ให้อาจารย์จะได้ไม่เหงา อาจารย์ก็
เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านกาแฟครูด้วย
เออได้ได้
ดีไหม โฆษณาเลยครูโฆษณาเลย โฆษณาเลยละ
<chuckles> ร้านกาแฟครูเอ่ออยู่ อยู่ในส่วนหนึ่งของร้านแม่ช้อยดอยหลวงของคุณสันติใช่ใช่ก็ครูจะไปดูแลส่วนของร้านกาแฟส่วนร้านอาหารของพี่สันติเขาก็ยังดูแลเหมือนเดิม
อ๋อ พี่สันติอ่า อืม เข้าไปจะมีสองฝั่ง
ใช่ค่ะ
ก็อยู่ฝั่งนั้นใช่ไหมอยู่ฝั่งขวาใช่ไหมฝั่งร้านอาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะฝั่งฝั่งร้านอาหาร
อ๋อ
นั่นของคุณสันติแต่ร้านกาแฟครูอ่ะอยู่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้าย
ที่เป็นไทยๆหน่อยใช่ไหมอ๋อ
ใช่นั่นแหละที่มีรูปมังกรหน้าร้านเข้าไปเข้าไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วไปทานกาแฟที่ร้านครูก็ได้
อ่า ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
วันนี้จะอยู่ไม่ได้เพราะว่าวันนี้คุณสันติไปหาหมอ
อืม
แล้วที่ร้านเผื่อว่าไม่มีใครอยู่ครูก็จะช่วยดูแลตรงนั้นด้วย
อืมปกติครูครูจะดูแล ครูเก่าอยู่แล้วใช่ไหมครูเก่าด้วยใช่ไหมอ่าชมรม
ร้าน ใช่
ลูกชมรมครูเก่าใช่ไหมฮะ
อยู่ชมรมครูเก่าด้วยใช่ค่ะ
มีครูตอนนี้กี่ท่านแล้ว ประมาณประมาณรวมรวมครูล่าสุดเนี่ยประมาณ
สองร้อยกว่าคนแล้วนะ
เยอะนะ
สมาชิกเยอะค่ะ
เยอะมาก
เพราะว่าเกษียณกันมาหมดแล้วไงครูเก่าๆอ่ะ
อ่า
ตอนนี้ก็จะเป็นน้องรุ่นใหม่ ค่ะครูเก่าๆก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ท่านแล้ว
<laughs> เที่ยวกันเยอะเหลือเกินมีคนบอก ลูกศิษย์พาเที่ยว
<chuckles> ลูกศิษย์พาเที่ยวค่ะ
ทุกทุกเดือนเลย <laughs> ทุกเดือนเลยเดี๋ยวเข้าไปดูคุณครูครับครับครับ
ค่ะก็ขอบคุณค่ะค่ะ
นี่ครับโอ้โหนี่ฮะ ใครเล่นหวยนะฮะสองหนึ่ง เดี๋ยวเข้าไปหาคุณครูกัน คุณครูสอนภาษาไทยนะนี่ครูภาษาไทยนะทำดีๆ
โอ้ยอยู่ชั้นไหนแล้วลูก
<laughs> ใกล้ๆใกล้ๆพูดดังๆพูดดังๆพูดดังๆ
ให้พี่สวนกุหลาบด้วย
<laughs> พี่จิทำเสื้อให้ครับ พี่จิขาเก้าศูนย์ทำเสื้อให้
ชั้นไหนแล้ว
ป สี่ครับ
โอ้ย
อีกสองปีค่อยไปลุ้น
แถวสวนกุหลาบอ่ะ
ไปลุ้นไปลุ้น <laughs> อีกสองปี
ชาวสวนกุหลาบไม่ได้นะ
<laughs> ผมรู้อาจารย์วัฒนาครับ
เพื่อนเพื่อนน่ะ สมัยที่เรียนจันทร์เกษมนะ
ครับ
เพื่อนเนี่ยเขาเขา เขาก็จะเล่าอยู่เรื่อยๆเลยเขาเขาจะ วันเสาร์อาทิตย์เขาจะกลับบ้านเขาไปแล้วก็อยู่บ้านพี่วัดเท่านั้นน่ะ
อืม
รู้แต่ว่า อ่ารู้ เขามีญาติที่เป็นทหาร ใช่ไหม
เอามีครับมีมี
เออนวลมณีอ่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาอยู่ไหนอ่ะ
ตอนหลังๆที่พอคุณพ่อเสียไปก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อญาติกันเลยครับ
คือไม่รู้เลยว่าอยู่ไหน ติดต่อไม่ได้
ครับ
อ๋อเธออยู่ตรงนี้เองเหรอ
ครับ
แล้วทุกคนสบายดี
สบายดีคุณคุณพ่อเสียไปสามปี คุณแม่เสียไปห้าปี
เหรอ
ครับ
แล้วน้องคนเล็กอ่ะ
อยู่เมืองนอกครับมุกผู้หญิงนะฮะผู้หญิงอยู่อยู่เมืองนอก
น้องผู้หญิงที่ ที่เต้นเต้นอะไรอะ
ยิมนาสติกครับ
ตอนนั้นนะ
ครับ อยู่เมืองนอกครับ
เรียกเขาเรียกว่าพระอะไรอะ
เดี๋ยวผมให้คุณครูปิดตรงใหญ่ด้วยผมเอาองค์ใหญ่มาให้ครูปิด
เพิ่งซื้อมา
ให้ครูปิดทององค์ใหญ่ด้วย <laughs> ก็จะมีลูกศิษย์มาไม่สองสามคนครับ มา มาช่วยคุณครูปิดทอง ครับ เป็นโครงการผมจะตะเวนไปปิดทองตามบ้านครู ตะเวนไปปิดทองตามบ้านครูเก่าครับ
ยังไม่ค่อยได้
เหลือตอนนี้ไปอย่างนี้แล้วเหรอ
ครับ
มาหาไม่ครูไม่ไปหาแล้วเราเราก็ไปถึงบ้านเลย
ไปถึงบ้านเลย ใช่ครับ เพราะว่า ครูแต่ท่านมาบ้านแล้วมันมีความสุขกว่า ใช่ไหม
อืม
ไปอาจารย์อภัยแล้วก็ไปบ้านครูอู้นี่ครูบ้านที่สามแล้ว เป็นหลังที่สามที่ผมในโครงการผม
อ๋อ
พาครูปิดทอง เดี๋ยวจะบ้านบ้านครูจิตตาเนี่ยไปร้าน
ไปร้าน
แล้วไปอย่าง
ยังครับยัง อยู่ทยอยทยอยไปเรื่อยๆครับ
นิดนิดนิด เอาดอกไม้กินไปได้นะ
เดี๋ยวขอขอเตรียมตัวสักครู่นะครับเดี๋ยวขอเตรียมตัวเตรียมน้ำยาอุปกรณ์กัน เราก็เลยเอาอัญเชิญพระที่บ้านคุณครูมาครับ จากข้างบนหิ้งพระครู องค์นี้ครูจำได้ไหมครับว่า ได้มายังไง นานหรือยังองค์นี้นานยัง
อ่ะ
นานหรือยังครับ องค์นี้ จำได้ไหมฮะ
พระอะไร
พระบ้านครูเนี่ยอยู่บ้านครูเนี่ย
ท่านครูเหรอ
ครับเพราะมาจากข้างบน คุณจำได้ไหมครับ องค์นี้ หรือว่าอยู่นานมากแล้ว อยู่ตรงกลางเลย อยู่ตรงกลางหิ้งพระเลยฮะ
ไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวผมใช้ครูปิดองค์นี้ แล้วไป
เฮ้ยตรงนี้แปลกนี่
เอาไปบูชา
คงได้มาก็มี เอ่อได้มาเพราะไปวัด และพระท่านให้มา
อืม อืมซึ่งนานแล้วด้วย
อืม นานและสมัยที่ครูไปทำงานใหม่ๆที่สวนกุหลาบ
อ๋อดีเลยดีเลยดีเลย ดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงทำพระเนี่ยผมจะขอสัมภาษณ์ชีวิตครูด้วย
อืม
ว่าว่าเพราะที่ตอนที่ครู เรียนอยู่เนี่ยไม่ค่อยมีใครมาสัมภาษณ์ชีวิตครูใช่ไหมเพราะพี่ต้อยมานพรุ่นแปดสิบสี่บอกว่า สนุกมากตอนที่เรียนกับครู มีเรื่องฮาคือโฆษณาขายถุงเท้าคืออะไรครับ ครูจำได้ไหม โฆษณาขายถุงเท้าในห้องเรียนน่ะแล้วเขาบอก
ไอ้นะ
รุ่นรุ่นแปดสิบสี่
เอาหูฟัง
อ๋อ <laughs> เอาหูฟังอ๋อ
เออหู จะไม่ค่อยได้ยิน
ต้อง พูดดังๆใช่ไหม
เออใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหูฟัง
นี่ก็เอา
ได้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 
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเอาหูฟัง
โฆโฆษณาในห้องเรียน ห้องเรียนวิชาครูเนี่ย พี่ต้อยบอกว่าเอาถุงเท้ามาโฆษณา
อ๋อ
<laughs> คุณจำได้ <laughs> มันเป็นยังไงครูค
เอ้
รูจำได้ไหมครูจำได้ไหม
ย
คือต้องฮามากเพราะว่าถุงเท้าเหม็นทั้งห้องเลยแต่ครูก็ยังโฆษณาได้อะ เป็นยังไงครับ
ใช่ ไอ้อะไรวะ
<laughs>
ที่อะไรนะ มานพ
อ่าพี่ต้อยมานพใช่
ไอ้รุ่นแรกเลยมันแซวคุณหน้าดูเลย
<laughs>
แล้วก็มณฑลแกก็นั่งมอง กูก็ เอ๊ะมันก็ผิดปกติว่าทำไม
อืม
ทำไมจึงมองนั่งมอง อ๋อ ก็เป็นห่วงเขารู้ว่ามานพเป็นยังไงเออแล้วเสร็จแล้วไอ้
<laughs>
ชอบโฆษณาเราให้โฆษณานิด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 
อ่าเออ
นะนะทุกๆให้แสดงออกแค่นั้นแหละ
ครับ
<coughs> โอ้นั่นแสดงออกมันเอา
เอาอะไรมาขายฮะ โฆษณาอะไร
เอาถุงเท้ามาขายค่ะ ปะยังเป็นรูอีกนะ <laughs> แถมยังเหม็นอีกนะ ไอ้คนอยู่ข้างหน้าล่ะ ไอ้เราก็ ขำก็ขำ อ้าว ฮ่าฮ่า
เอาหูไว้ไหนอะ
อ่า
นี่นี่เขากำลังอัดเทป
หูไว้ไหน อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แล้วครูก็ได้ได้กลิ่นไหมครูครูโตครูเองได้กลิ่นถุงเท้าไหม
อืม ทำไม
ได้กลิ่นถุงเท้าไหม
คืออยู่ห่าง คนที่นั่งข้างหน้าที่ ไอ้ครูอยู่ที่โต๊ะครู
อ๋อ
โอ้แล้วเสร็จแล้วมันก็บอกนะมันก็บอก ไอ้อาจารย์ไม่น่ามาเผาเลยค่ะ
แล้วพี่ต้อยบอกว่า
เอ้ย
ผมบอกจะมาหาครูพี่ต้อยบอกว่าเรื่องฮาคือเรื่องโฆษณาขายถุงเท้า เพราะมันเหม็นมากครูต้องจำได้แน่นอนครูจำได้ใช่ไหม จำได้เลย
ได้
ทุบทุบนี่เลยทุบพนักเลยจำได้ไหมมีเยอะไหมมีไหมครูมีไหม มีเรื่องมีเรื่องแสบๆกับรุ่น
พวกนี้แต่แต่แต่เขาแกล้งแกล้งแกล้งครูอะครูรู้เขาแกล้ง
เพราะครูไปใหม่ๆด้วยใช่ไหม
อ่าเขาครูไปใหม่ๆแล้วเขาแกล้ง
อ่ายัง ไปตอนสาวๆด้วยใช่ไหมกำลังแบบหืมแล้วพวกนี้ทำโมทั้งนั้นเลยแต่ละคนครูจำเด็กลูกศิษย์แสบๆใครได้บ้าง
ใช่
ลูกศิษย์ตัวแสบของครูนอกจากมานพแล้วมีใครอีก
จำได้แต่มานพแล้วคนอื่นจำไม่ได้
<laughs> พี่ต้อย
เจอไม่เจอ
พี่ต้อยคงจะดีใจไหมว่าครูจำได้แต่พี่ต้อยคนเดียวเนี่ย
เออ แล้วมานพก็บอกว่าก็จะมาหาครูยังไม่เห็นมาเลยตั้งนานละ
<laughs> อืม วันนี้เขาติดไปธุระที่ต่างจังหวัดไม่งั้นเขาจะมาด้วยเขาบอกเสียดาย
แต่เขาก็นั่นนี่ส่วนส่วนมากก็จะ เล่นกีฬานี่
ครับ
เขาจะไปชมดูกีฬาที่โน่นที่นี่
ใช่ครับ วันนี้เขาบอกเสียดายที่ที่ผมกระทันหันไงเขาต้องไปต่างจังหวัด
อ๋อ แหมมานพ
<laughs> ดูดูพี่ต้อยดูตบตบพนักเลยดิตบพนักรถเลยดิแม่ตัวแสบมีไหมมีเรื่องมีเรื่องอื่นไหมกับมานพเนี่ยนายมานพเนี่ย
มานพแล้วมีใครอีกบ้าง
มีไม่ใช่มีเรื่องอื่นที่มานพทำแสบอีกไหม พระมานพนี่ได้ข่าวเป็นตัวแสบในรุ่นเลยแปดสิบสี่เนี่ย
มีแต่จำได้อยู่คนเดียวแต่ก็ มณฑลจำได้พระมณฑลก็มองด้วยความเป็นห่วง
<laughs>
รู้เลยก็มองด้วยความเป็นห่วง
อืม
อ๋อ แต่มานพเอง
อ่าแบบนี้ก็ใส่เครื่องช่วยฟังนะครับ แต่จะเพิ่งดังมากเสียงวิ่งวิ่งแล้ววิ่งวิ่งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเห็น